อันนี้คือเหตุผลของคนที่บ้านนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าฝรั่งมันคิดไม่เหมือนกันนะทุกคน เราก็เลย เอาคนใกล้ตัวก็คือคนที่บ้านนี่แหละว่าเขาคิดยังไงเรื่องการไปเก็บบลูเบอร์รี่ ป่ามาขาย อันดับแรกคือเขาจะคิดเลยนะว่า ออกจากบ้านตั้งแต่กี่โมง เขาจะเริ่มนับเลยว่าเธอรวมใช้เวลารวมทั้งหมดในการ ขับรถออกจากบ้านเข้าป่าเก็บผลไม้ได้จนกระทั่งว่า ส่งข้อความบอกเขาว่า โอเค ฉันจะกลับบ้านแล้วนะ ได้กี่กระแป๋ง สองกระแป๋งสามกระแป๋งก็บอกเขาอะไรเงี้ยเออเขาจะได้ไม่ห่วงเราโอเค แล้ว จนกระทั่งถึงบ้านแล้วเก็บทำความสะอาดเป็นเสร็จที่เสร็จเสร็จสรรพเรียบร้อย อะไรเงี้ย นั่นคือเขารวมทั้งหมดแล้ว และเราจะรวมคร่าวๆให้ฟังสำหรับเรานะว่าเราใช้เวลาในการ เก็บผลไม้หนึ่งกระแป๋งทั้งหมดกี่ชั่วโมง เขาจะคิดเป็นชั่วโมง อะ แล้ว เอาตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะ เราถัวเฉลี่ยไปเลยแล้วกันว่า ออกจากบ้าน ประมาณ1ชั่วโมงถึงป่า นั่นคือป่าที่เราใกล้ แล้วก็รู้เป้าหมายชัดเจน แล้วก็ขับไปตรงนั้น แล้วก็ไปถึงก็เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้านิดนึง รองเท้าบูทฉีดยากันยงกันยุงอะไรให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าป่า แล้ว ก็คือประมาณ1ชั่วโมง หรือบางที่บางป่า1ชั่วโมงครึ่ง เต็มที่2ชั่วโมงครึ่ง ถ้า3ชั่วโมงไม่ต้องไปทำอะไรมันละ ขับรถเล่นละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อะ ประมาณ1ถึง2ชั่วโมง เราเริ่มเก็บผลไม้ได้ แล้วเราก็เก็บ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  จนกระทั่งเรากลับบ้าน กลับบ้านกี่โมงดีล่ะ เอาสักประมาณไม่เกิน6โมงเย็น ไม่เกิน6โมงเย็นนี่ถือว่าใช้เวลามากแล้วนะ สมมุติว่าถึงบ้าน6โมงเย็น ถ้าหรูดีสุดคือถึงบ้านบ่าย3โมง เราทำไมคือแบบว่าคือไม่ใช่ว่าเห็นมันจ้าสว่างอยู่ฉันก็เก็บไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราต้องคิดเผื่อเวลาเราขับรถจากป่าขับถึงบ้านถึงบ้านเสร็จแล้วเราก็ ทำความสะอาด ทำความสะอาด1กระแป๋งกว่าจะได้เงิน50ยูโร40ถึง50ยูโรเนี่ย1กระแป๋งก็ประมาณ5ลิตร50ลิตรก็ประมาณ5กิโล กว่าจะได้เนี่ยคือ ใช้เวลา ในการเก็บ วันนี้ ว่าใช้เวลาในการทำความสะอาด กระแป๋ง1กระแป๋งใช้เวลาในการทำใช้เวลาในการทำความสะอาดประมาณ2ชั่วโมง 2ชั่วโมงเก็บถ้าเร็วก็ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถ้าไม่เร็วก็ประมาณ2ชั่วโมงเผลอๆ3ชั่วโมงก็มีอะไรอย่างเงี้ย ลองรวมไปสิคะว่า ได้เท่าไหร่ แล้วคราวนี้เขาก็มาเปรียบเทียบว่าถ้าเธอไปทำงาน เธอได้ชั่วโมงละ ประมาณ 14 15 ยูโร 14 ถึง 15 13 ถึง 15 ยูโร 8 ชั่วโมง ขับรถไปกลับเต็มที่ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง เสร็จประมาณ 9 ชั่วโมง เธอได้เท่านี้ แต่ถ้าเธอไปเก็บบลูเบอร์รี่ เธอหนึ่งได้เท่านี้ มันเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาจะคิดแบบนี้เขาจะคิดแบบชั่วโมง เขาก็เลยแบบว่าเออส่วนเฉลี่ยแล้วก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับ เราไปทำงานแต่ ไปทำงานเนี่ยเราก็มีการเสียภาษี ซึ่งการเสียภาษีของเรามันก็จะมีผลในอนาคตของเราในวันที่เราเกษียณ บางคนอาจจะมองว่า ใครจะไปอยู่เอารอจนถึงวันเกษียณ อย่าเพิ่งดูถูกค่ะทุกคนอย่าคิดคำนี้ เราไม่เคยดูถูก เรื่องเงินเกษียณเลยบอกเราเคยได้ยินฝรั่งบางคนบอกว่า เธอจะไปคาดหวังเลยกับเงินเกษียณอายุมันนานไปเกินกว่าที่จะคิดจะไปคาดหวังเลย แล้วยังไง พออายุ50วิ่งค่ะ บางคนฝรั่งบางคนวิ่งตามเงินเกษียณวิ่งทำแบบไม่มีเวลาต้องสะสมเงินเกษียณแล้วอะไรเงี้ยทำงานเพราะอะไรเมื่อก่อนไม่เคยคิดใส่ใจเรื่องเงินเกษียณพออายุ50ขึ้นไปเริ่ม แบบมองเห็นความหวังจากเงินเกษียณขึ้นมาบ้างก็เลยแบบว่ารีบวิ่งรีบทำงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ นั่นแหละ ส่วนตัวอายุเท่านี้ เราเริ่มคาดหวังแล้วนะสำหรับเงินเกษียณ เพราะฉะนั้นการเก็บผลบลูเบอรี่ป่าเนี่ยมันจะไม่มีเงินสะสมอะไรใดๆคุณได้ตอนนั้นไปเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราทำงานเราได้เงินสะสมเงินเกษียณในอนาคต ซึ่งมันอาจจะดีในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะพูดเล่นพูดหัวไป โอ๊ยใครไม่รู้ใครจะตายก่อนใคร บางทีเราจะตายก่อนที่จะได้ใช้เงินเกษียณอย่าเพิ่งไปดูถูกค่ะทุกคน มันไม่มีใครตายง่ายขนาดนั้น <laughs> เออจริงๆ